สำหรับวันนี้มาดูข่าวดีธนาคารออมสินได้ประกาศลุยสินเชื่อและรับขายฝากที่ดิน จะมีรายละเอียดและเงื่อนไขวงเงินสินเชื่ออย่างไรบ้าง วันนี้มาติดตามรายละเอียดกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะ ช่องข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงินที่ควรกดติดตามเอาไว้ค่ะ ท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ รวมถึงกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องของเราไว้ด้วยนะคะ โดยคุณวิทัยรัตนากรผู้อำนวยการธนาคารออมสินได้เปิดเผยว่าในปีนี้ออมสินตั้งเป้าหมายที่จะจัดตั้งบริษัทลูกเพื่อประกอบธุรกิจปล่อยสินเชื่อเกี่ยวกับที่ดินและการรับขายฝากที่ดินในรูปแบบนอนแบงก์หรือผู้ประกอบสินเชื่อที่ไม่ใช่ธนาคารพาณิชย์ ซึ่งจะมีการขออนุญาตการประกอบธุรกิจธนาคารแห่งประเทศไทย โดยการจัดตั้งบริษัทใหม่ขึ้น มีธนาคารออมสินเป็นผู้ก่อตั้งและถือหุ้นใหญ่สัดส่วน แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะเป็นหน่วยงานรัฐวิสาหกิจอื่นๆ ที่จะเข้ามาช่วยเสริมธุรกิจ โดยคาดว่าจะเริ่มดำเนินการได้ในช่วงเดือนมีนาคมถึงเมษายน และเตรียมการเพื่อเปิดให้บริการได้หลังจากนั้นภายในช่วงไตรมาสที่ สาม ของปีนี้ค่ะ โดยรูปแบบการลงทุนนี้เป็นแนวธุรกิจของธนาคารที่มุ่งไปสู่ธนาคารเพื่อสังคม ที่จะเข้าไปช่วยเหลือกลุ่มผู้ประกอบการที่มีที่ดินแต่ติดขัดเรื่องสภาพคล่องที่ต้องการเข้าถึงแหล่งเงินกู้ เข้าถึงดอกเบี้ยที่ไม่สูงจนเกินไป ขณะเดียวกันก็ไม่ได้เข้าไปแทรกแซงตลาดดอกเบี้ยมากเกินไป จนทำให้ผู้ประกอบธุรกิจเดิมเดือดร้อน โดยเบื้องต้นจะมีการใช้เงินทุนในการจดทะเบียน หนึ่งพัน ล้านบาท ซึ่งเป็นครั้งแรกที่ออมสินจะเข้าไปถือหุ้นเกินสัดส่วน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และคาดว่าจะปล่อยสินเชื่อที่ดินได้ช่วงปีแรกวงเงินอยู่ที่ หนึ่งหมื่น ล้านบาทโดยระยะแรกจะปล่อยสินเชื่อที่ดินไปก่อน ต่อไปจะพัฒนาสู่ธุรกิจขายฝาก จำนองที่ดิน และรวมทั้งจะมีการพัฒนาไปถึงการให้สินเชื่อบุคคลด้วย เพื่อกดอัตราดอกเบี้ยในตลาดให้ต่ำลงมา เพื่อแก้ปัญหาหนี้นอกระบบ โดยเบื้องต้นการปล่อยสินเชื่อที่ดินจะมีการคำนวณการปล่อยสินเชื่อสูงสุด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากราคาประเมินที่ดินของกรมธนารักษ์ หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาตลาด และจะคัดเลือกที่ดินที่มีศักยภาพเท่านั้น เพื่อลดความเสี่ยงในการประกอบธุรกิจด้วย ส่วนการขายฝากที่ดินนั้นจะรับขายฝากที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ซึ่งจะมีการผ่อนปรนในตัววงเงินสินเชื่อที่มากกว่าสินเชื่อที่ดิน เนื่องจากการขายฝากมีต้นทุนในการบริหารจัดการน้อยกว่า จึงจะให้การพิจารณาที่ผ่อนปรนและให้วงเงินสูงกว่า รวมทั้งดอกเบี้ยจะต่ำกว่าอัตราการฝากขายที่ดินในตลาดประมาณ แปดจุดเก้าเก้า ถึง เก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งการดำเนินธุรกิจขายฝากในท้องตลาด ถือว่ามีผู้ประกอบธุรกิจจำนวนมากอยู่ ซึ่งปัจจุบันมีธุรกิจขายฝากเข้ามาจดทะเบียนกับกรมที่ดิน เฉลี่ยปีละ หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น ล้านบาท โดยการตั้งบริษัทสินเชื่อที่ดินเป็นการต่อยอดจากช่วงปีที่ผ่านมา ได้ทดลองทำโครงการมีที่มีเงิน ซึ่งประสบความสำเร็จและสามารถปล่อยสินเชื่อได้ถึง สองหมื่น ล้านบาท และโครงการมีที่มีเงินจะสิ้นสุดเดือนมีนาคมนี้ และจะไม่ต่ออายุโครงการอีก เนื่องจากต้องการให้บริษัทที่จะตั้งใหม่เข้ามาดำเนินการค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ ช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องเงินกู้สินเชื่อของเราได้ทุกวันนะคะ ซึ่งช่องของเรานั้นจะมีข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงิน รวมถึงข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อ และข่าวสารทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจ อย่าลืมมาติดตามได้ที่ช่องเงินกู้สินเชื่อทุกวันนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ